ก็คือว่าเราเรียนเยอะจนเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเพราะว่าเราไม่มุ่งเน้นให้เด็กคิดเรามุ่งเน้นให้เด็กจำเชื่อกูแล้วมึงจะสำเร็จแล้วเด็กมันไม่ได้คิดเด็กเรียนก็จะฟังแต่ครูนะเป็นหมอวิศวะหมอวิศวะจริงๆแม่งทำอาหารอร่อยชิบหายเลยมันไปเป็นเชฟก็ได้อะ การศึกษาผมไม่อยากให้ไปมุ่งเน้นเรื่องความรู้ผมอยากให้มุ่งเน้นเรื่องวิสัยทัศน์เรื่องทัศนคติที่เขาต้องเป็นคนที่คิดดีเป็นคนที่รู้จักรักส่วนรวมรู้จักคิดถึงคนอื่นก่อนอะไรเงี้ยส่วนเรื่องความรู้อ่ะแม่งมาทีหลังเรียนเก่งหรือเรียนโง่เนี่ยผู้ใหญ่ก็นะที่แม่งไปแบบไปตัดสินลูกด้วยผลการเรียนกับบ้านข้างๆหรืออะไรเราควรจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราควรบอกว่าเฮ้ยดีแล้วลูกเป็นคนอบอ้อมอย่างเงี้ยดีแล้วทิศทางของการบอกเด็กๆไม่ควรให้ไปเป็นไปกองอยู่ทางเดียวรุ่นผมนี่คือเป็นวิศวะเป็นหมออันนี้คือชนชั้นนำในสังคมเชื่อเถอะนอกจากเป็นตำรวจทหารแล้วกูยังต้องมารองรับวิศวะกับกับหมออีกเหรอวะอาชีพอื่นมันไม่สำคัญเลยใช่ไหมอันนี้ผมว่าผู้ใหญ่พลาดผู้ใหญ่ควรจะให้เด็กๆเขาภาคภูมิใจในตัวเขาเองถึงฉันจะเป็นคนกวาดถนนนะแต่ฉันเป็นคนกวาดถนนที่สะอาดที่สุดคือเราไม่มีความภาคภูมิใจในแบบนั้นเลยนะบ้านเราอะมีแต่ความเหยียดเหยียดเหยียดแล้วก็เหยียด ระเบิดแม่งทิ้งไม่ต้องแก้ลุงลังอ่ะมันเหนอะหนะหมักหมมพี่ตู่ไม่ต้องมาคิดอะไรกับผม <laughs> พี่ตู่ภพธร มันควรจะต้องเปลี่ยนเลยดีกว่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนอะไรอันดับแรกเปลี่ยนป้าๆอยู่ในกระทรวงศึกษาทั้งหมดเอาพวกนั้นออกไปก่อนเคลียร์ก่อนทำการศึกษาให้มันเป็นเรื่องของความจำเป็นในชีวิตจริงๆให้มันให้มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ทุกคนต้องตระหนักเช่นเรื่องของพลเมืองหน้าที่วิถีชีวิตประจำวันวิทยาศาสตร์เนี่ยลองลองลองเปลี่ยนเป็นวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันดูอย่าไปบังคับให้มัน rigid ควรที่จะให้มันกว้างๆเข้าไว้มีอะไรให้เลือกเลือกหลายๆแบบเข้าไว้ในโต๊ะโต๊ะหนึ่งเนี่ยรู้รู้พื้นฐานเสร็จปุ๊บมึงเลือกเลยมึงช็อปเลยครึ่งวันมึงช็อปในโต๊ะมาเลยอยากได้อะไรอยากค้นหาตัวเองไปเลยวิชาค้นหาตัวเองอะไรของมึงไปลองเลยลองตีกลองลองตีมีดลองข้อที่สองคือว่าสิ่งที่ต้องปลูกฝังเลยอย่าแบ่งชนชั้นน่ะอย่าคิดว่าคนจนแม่งกระจอกคือคือผู้ใหญ่แบบนี้มึงต้องมึงต้องเอาออกไปจากความคิดของเด็กๆเลยไม่ว่ายังไงทุกอาชีพมีความสำคัญในสังคมแล้วซึ่งตรงนี้จะทำให้พอเราไม่แบ่งชั้นวรรณะไม่นับถือคนจากเงินจากรายได้ไม่นับถือคนจากสถานะทางสังคมแต่นับถือจากความดีนับถือจากความมีจิตใจบอกว่ามารีถ้ามันมีการปลูกฝังเรื่องจิตใจเหล่านี้ว่าทุกอย่างจะเท่าเทียม ขั้นแรกมึงต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าโลกแม่งก็เป็นอย่างนี้นี่ถามว่าแม่งเยอะไหมเยอะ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 จริงผู้ใหญ่ก็พยายามแก้ปัญหามั้งคงพยายามแก้ปัญหาที่หมักหมมไว้ก็ทำตามสติปัญญาที่ผู้ใหญ่เขามีอ่ะถ้ามึงคิดว่าแม่งไม่ดีมึงโตไปมึงอย่าทำอย่าไปทำอย่างนี้กับใครเข้าใจไหมเรามอง positive แล้วกันอย่างน้อยๆอ่ะมึงไปที่ไหนก็ได้ในโลกเพราะว่ามึงเป็นคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไงถ้าเราแข็งแกร่งคือเรามึงมาท่าไหนกูเอาเอาได้หมดกูแบบโอเคหมดเพียงแต่ว่ามึงก็เปิดใจคุยกันอย่าลืมผมว่าผู้ใหญ่ต้องยอมรับความผิดก่อนสิ่งที่ผู้ใหญ่มีมากกว่าเด็กคือประสบการณ์ผมมองว่าคุณครูบ้านเราอะครับไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองผิดเป็นเรื่องที่ลำบากมากที่ทำให้เด็กเข้าใจเรานะฉันเป็นครูอะฉันถูกเสมอฉันไม่เคยผิดพลาดหรอกในชีวิตฉันอะจริงๆอาจจะท้องมาก่อน <laughs> มันกูก็ได้ผมไม่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนแม่งผ่องแผ้วเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าถ้าผู้ใหญ่อะครับยอมรับบ้างว่าว่าเราอะก็เคยพลาดแล้วเอาความพลาดนั้นน่ะมาเป็นตัวอย่างให้เด็กดูเลยผมว่าเด็กมันจะอินกับเราเรากับเขาได้ใกล้กันมากขึ้นความไม่เข้าใจตรงนี้ไอ้แกปความไม่เข้าใจแกปที่เด็กแบบแอนตี้ผู้ใหญ่อะน่าจะมันน่าจะบางลง